ทักทายครับ สวัสดีครับ พอดีมีคลื่น อยู่ในป่าครับ เลาะป่า สวัสดี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ อันนี้เลาะป่านะครับ ปราจีนบุรีพิกัดนะครับ เก็บเห็ด อันนี้ YouTube ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ เพราะว่าเห็นมีคลื่นนะครับ เลยถ่ายวิดีโอไว้ นี่ผลงาน
ค่ะ
สวัสดีครับ
มาเลาะเห็ดจ้ะ เอ้า นี่ยังไง เห็ดตาเบี้ยบ่ มันกันได้
ยุงกัดหน้าเลือดไหลยังมากเลยแม่ ยุง
มาพาคนได้หนึ่งจากผลงานเนาะ อันนี้ผลงานกำลังให้เบิ่ง
อะไรแดงๆ อะไรดอกแดง
งามปะ สีงามปะ บักพริกวัน บักนมงัวติ นมงัว
ครับ ทักทายครับวันนี้ ไม่ได้อย่างใดก็เอาอย่างหนึ่งนะ
เอามาทุกอย่างที่กินได้
<laughs> เข้าป่าทักทายครับ พิกัดปราจีนครับ วันที่ 29 เดือน 9 2024 นะครับ สวัสดีครับ